ช่องเรา ผมชอบเล่น Dandy World อีกแล้วนะคะ หรือว่าเรียกง่ายๆคือบิวรัก Dandy World เออ ก็ชื่อช่องนั้นนี่หว่า เออ วันนี้ก็จะมาเล่นนะคะ เพราะว่า เราจะมา ไม่เล่นเดี่ยว ไม่เล่นเดี่ยว ไม่เล่นเดี่ยวนะ ไม่เล่นเดี่ยว เล่นกับเพื่อนแปดคน รอ ก็เข้ามาแล้วกันนะคะ ตอนนี้อยู่บนห้องคนเดียวนะคะ ก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรนอกจากพัดลม เช่นเดิมไม่ตัดต่อเรียวๆ ปังๆ เชิดๆ เลิศๆดี ก็ใช้ตัวนี้เลย ตัวไหนค่าวิ่งมันเยอะกว่าวะ ค่าวิ่งมันเท่ากัน แต่แอบชอบตัวนี้นะ แบบเนียน แต่ชอบป่วน เอาตัวนี้ดีกว่า เอาตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็วิ่งได้ วิ่งเท่าๆแหละ อยากได้ตัวเนี้ย อยากได้ตัวนี้กับ เอ่อ ตัวผี แล้วก็ น้ำหมึกนะ ตอนแรก คืออยากได้ผีอย่างเดียว เอาผีอยู่ไหน ผีอย่างเดียว เพราะว่า อันเนี้ยมันจะซ้ำกับเพื่อน แต่อันเนี้ยคือเราชอบตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่ที่เราฝึกเล่นแดนดี้ ไออันเนี้ย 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 แป๊บเดี๋ยววงให้ดู เออ ไม่ทัน โอเค ช่างมัน ไอตัวนั้นอะอยากชอบมากจนปัจจุบันก็ยังชอบ แต่ว่าเพื่อนก็ อืม รู้ป่ะตอน เออ เราน่าจะบอกคลิปที่แล้วแหละว่าเพื่อนอะตอนได้ก็คือดีใจกรี๊ดลั่นบ้านแน่นอน ไม่ใช่บ้านคือเราอยู่โบสถ์กัน โบสถ์คริสต์นะ โอเค อือหือ เจอตั้งแต่ยังไม่ทันไปไหนเลย เจอไวมาก จะ ไปหาของ ส่วนใหญ่หาของนะคะ เสียงพัดลมก็จะดังหน่อยนะ เพราะว่าเราอยู่หน้าพัดลมเลยตอนนี้ ตกใจนึกว่าทวิสเต็ด มันคือตูน อุ้ยตกใจ เปิดเสียงจะดังเลย อันนี้ที่จริงอะเราควรปั่นนะคะ เขาจะได้ใช้พลังในการทำให้เครื่องปั่นเร็วขึ้น แต่ไม่รู้ว่าถ้าเขาปั่นเองมันจะพลังเร็ว มันจะเร็วขึ้นปะ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ พิมพ์ในคอมเมนต์เลย ยกเว้น โอเค ไปไปเถอะ โอเค โอเค เราได้น้ำหมึกนะ ไว้ตายแล้วซีแม่ ช่วงที่เงียบๆเราจะขอโทษนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราไม่เราคิดอะไรไม่ออกว่าจะพูดอะไร ถ้ามีเพื่อนเราก็จะ พูดเยอะมากจากช่องมานา Dandy World นะคะ ไปติดตามกันได้ M ใหญ่ A N A แล้วก็เว้นวรรค D ตัว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ทั้งหมดอะ ใช่ป่าวะ ไม่รู้ว่าลองพิมพ์ไปก่อน D A N D A N D Y แล้วก็ไอ้ข้างบนลูกน้ำข้างบนอะเราเรียกว่าลูกน้ำข้างบน โอเคไปรอกันที่เนี่ยลิฟต์นะ เดี๋ยวเราต้องหาลิฟต์กันก่อน ลิฟต์อยู่ทางไหน เราก็จะเดินเดินแอบแอบหน่อย ไม่มีเพื่อนถ้ามีเพื่อนจะดี มีเพื่อนมันจะไล่เพื่อนไงมันไม่ไล่เรา เอ๊ะ ลืมนะจะพูดอะไร ลืมอิงค่ะลืมอิง คือคืออเลย ช่วงนี้ก็ถ้าเกิดลงคลิปช้าก็จำไว้เลยนะคะว่า เป็นช่วงที่เรา ขอกอลงนะคะขี้เกียจลง และไม่ก็เป็นช่วงที่เราไม่ว่างกัน หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นช่วงที่เราทำกิจกรรม ทำธุระอะไรอย่างนี้นะคะ หรือตัดต่อ อยู่อะไรอย่างนี้ มันก็จะลงช้าหน่อย สุขสันต์วันคริสต์มาส โอเค เปิดแล้ว ความแข็งแกร่งหมด คุกกี้คุกกี้ไม่มี แงซื้อไม่ได้ ไม่มีเทป ไม่ใช่ เทปไม่พอ ว้าว กดผิด ช่วงเงียบๆก็นั่นแหละทุกคนตามต้นคลิป คือพูดไม่คิดไม่ออกว่าจะพูดอะไร แต่น้ำหมึกโคตรดี มันจะสุ่มไปเรื่อยๆให้ได้น้ำหมึกเยอะ เยี่ยม เจอเครื่องไม่ทำเนาะเขาอะ หนีสิครับ โอ้โดนเลย ว้าว ว้าย ใครโดนน่ะ ข้างในนะไม่มีทวิตเต้นแล้วใช่ไหม จะได้ไปทำ โอเค ตอนนี้เขาทำแล้วนะ โอเค เขาต่างคนต่างทำกันตอนนี้ เพื่อนเราน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย เราจะเก็บ น้ำหมึกเพื่อซื้อชุดให้น้องนะคะ จะเป็นชุดหมวก เดี๋ยวเราเอาให้ดู เดี๋ยวเราเอาให้ดูนะ เยี่ยม คอสโม บางตัวเราจำชื่อไม่ได้เราก็จะเรียกเป็นฉายา เช่น สมมุติเราจำคอสโมไม่ได้เราก็จะเรียกว่าเค้กโลนะฮะ แล้วก็ขิง ขิงก็คือไอ้คุกกี้แหว่งอะทุกคน นั่นแหละจำชื่อไม่ได้ก็จะเรียกไอ้ขิงนะฮะ เพราะมันแปลว่าขิง วิ่งเล่นกันก่อน คิดไม่ออก คอสโม มานี่มาลูก มานี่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  เยี่ยม วิ่งไปหาเขาทำไม เขาคิดถึงนะเตง ขอเปลี่ยนภาษา โอเค เห็นเพื่อนชอบใช้เราจะลองใช้กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้ดีกว่า อันนี้ดี เห็นเพื่อนชอบใช้ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดเราใช้บ้าง ก็คือมานานั่นแหละ มานาเขาชอบใช้ เราก็จะลองใช้กัน ที่จริงมันไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่น มันคือภาษาจีนตัวเต็มหรือภาษาจีนย่อ แต่เพื่อน แล้วคือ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 เราสีอะไร น่าจะสีขาวนะ เสียวว่ะ โคตรเสียวเลย เสียวปิ น่าจะเป็นโชคดี โชคดีฉันเถอะ ไม่มีเครื่องแต่มี หมึกฟรี คือ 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 ไม่คิดจะมีเครื่องให้หน่อยหรอ ขอบคุณทำไมฟะ ไว้ตอก ตอก ตอ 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 เปลี่ยนภาษาไทยดีกว่า ภาษาไทยอ่านง่ายจ้ะ นี่ แต่ภาษาจีนเต็มอ่ะ โคตรดี น่ารักดี ขอตัวย่อเลยกัน อันนี้คือ good job ตอนนี้อยู่เฉยๆ พี่ ไม่นะ ฟิน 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 ฟินฉัน โดนสองแน่ ชิบแล้ว โอ้ ตาย เหลือใครบ้างเนี่ย เหลืออีกหนึ่ง อุ้ย แปลว่าเหลือกันสองคนอะดิ อันนี้น่าจะขอบคุณใช่ ไม่กล้าไปไหนวะ มืดกว่าเดิม ภาษาไทยน่าจะเยี่ยม ตุรกี ตุรกี I did that I did that ปะ I did that do anything เฮ้ย เพื่อนเก่งมากเลยอ่ะ ทำได้ดีมาก กลัว คือมันไม่ได้กลัวนะ มันไม่ได้กลัวความ ความมืดนะ เรากลัว Twisted เราเหลือสองหัวใจอะแล้วถ้าเกิดมันมีสองตัวรุมเราอะ ตกใจ เห็นไอเนี่ยไอที่มันจะเป็นแบบ นั่นน่ะไอจุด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 ที่เราย้ำๆเนี่ย นึกว่าไอ้ Twisted มันเลยก็เลยตกใจเนี่ยที่เราให้เห็นเพราะว่ามันจะได้แบบรู้ว่าเราหันไปทางไหนแบบจุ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 บอะไรอย่างเงี้ย อยากได้มีมากอดอะ ใช้ทุกอย่าง อืม อืม หยิบได้สี่ชิ้นเองอ่ะเดินทาง เพิ่งหนึ่งพันเองอ่ะ เรายังไม่สามสิบเครื่องเลยอ่ะใช้ความสามารถ ที่ใช้งานอยู่ของตัวการ์ตูนเจ็ดสิบห้าครั้ง ใช้วัตถุวัตถุก็น่าจะเป็นพวกนี้ปะ ใช่เลย เดี๋ยวดูว่าสามเจ็ดมันจะเป็นสามแปดไหม เสียงอะไร เสียงอะไร ไม่กล้าเล่นเลย ไงใช่ด้วย เหลือเหลือทูโดกับทูโดปะ เหลือไอ้ลูกเทนนิสปะ เหลือลูกเทนนิสสองตัวเหรอ ตอนแรกเรามองเป็นลูกที่ว่ามันจะเป็นเอาไว้เหวี่ยงเพื่อให้โดนไอ้ขวด ขวดอะ บอลลิ่งอะบูลลิ่งอะเออนึกว่านึกว่าไอ้บูลลิ่งเนี่ย เรียกผิดไม่รู้เหมือนกันขออภัย แบบนึกว่าอันนั้นอะแล้วแบบเราก็เล่นแล้วก็นึกว่าแบบเราก็เรียกแบบนี้มาโดยตลอดจนเพิ่งมารู้ชื่อว่ามันชื่อทูเดล ทูเดลทูโดอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ อืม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  ทำไมมันเก่งจังวะ ทำได้ดีเลยอะ อยากช่วยนะแต่กลัว คือแบบจะยืนอยู่อย่างนี้ เลย หุย เหมือนมันเป็นจุดที่ Twisted ไม่มา มันจะมาแค่ตรงเนี้ยก็ตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยคือด้านหลังมันจะไม่มาหรือไง เออไม่มาก็ดีละ เรียกหาอะไรล่ะ ทุกคนเรามองไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย เก่งมากเก่งมาก ไม่ โอเค งั้นเราเริ่มใหม่ โอเค กลับมาแล้ว กะว่าจะขอจบพลิก จบ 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 เอิ่ม จบคลิป จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมนะ ขอบคุณค่ะ